เคยสงสัยไหมว่าทำไมปืนทุกกระบอกบนโลกถึงหน้าตาเหมือนกัน กระบอกยาวๆ แมกกาซีนเสียบข้างล่าง พานท้ายยันไหล่ มันเป็นดีไซน์ที่น่าเบื่อ เป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่สงครามโลก แต่แล้ววันหนึ่งก็มีมนุษย์ต่างดาวตัวหนึ่งตกลงมากลางวงการอาวุธ เจ้าสิ่งนี้หน้าตาเหมือนแม็กเย็บกระดาษที่หลุดมาจากปี สองเจ็ดเจ็ดเจ็ด มันคือ KRISS Vector ปืนที่ทำให้คนทั้งโลกต้องขยี้ตาดูใหม่ ไม่ใช่เพราะมันสวย ไม่ใช่เพราะน้ำลายฉันกระเด็นเข้าตาแกตอนพูด เจ็ดเจ็ดเจ็ด แต่เพราะการโกงกฎฟิสิกส์ของมัน กฎข้อที่ สาม ของนิวตันบอกว่า every action has an equal and opposite reaction ยิงกระสุนไปข้างหน้า แรงถีบต้องกระแทกกลับมาข้างหลังทำให้ปากกระบอกปืนสะบัดขึ้น นั่นคือกฎเหล็กที่คุมขังวิศวกรอาวุธมาเป็นร้อยปี แต่แล้ว KRISS Vector บอกว่า ช่างแม่งนิวตันสิ ทำไมปืนกลมือ submachine gun ส่วนใหญ่หน้าตาเหมือนกันหมด คือมีลำกล้อง มีแมกกาซีนเสียบข้างแล้วก็พานท้าย แต่แล้ววันหนึ่งเรโนเคอร์บรัตวิศวกรชาวฝรั่งเศสที่ดูเหมือนจะหลุดมาจากอนาคต ก็เดินเข้ามาแล้วบอกว่า พวกคุณทำผิดมาตลอด เคอร์บรัตไม่ใช่ทหาร ไม่ใช่นักออกแบบปืนทั่ว ๆ ไป แต่เขาเป็นวิศวกรที่เชี่ยวชาญเรื่องกลไก เขาเคยมองดูปืนกลมือในยุคนั้นอย่าง เอช เค เอ็ม พี ไฟว์ แล้วหัวเราะเยาะ ทำไมพวกคุณถึงยอมให้แรงถีบมันกระแทกไหล่คุณแบบนั้น เคอร์บราดขังตัวเองอยู่กับแนวคิดที่ว่าเราสามารถเปลี่ยนทิศทางของแรงได้ เขาไม่ได้ออกแบบปืนเพื่อฆ่าคน เขาจะออกแบบปืนเพื่อฆ่าแรงถีบ ปืนทั่วไปเวลาแกยิง แรงถีบหรือ recoil มันจะวิ่งย้อนกลับหลังตรงเข้าหาไหล่ ตามกฎของนิวตันเป๊ะๆ และเพราะลำกล้องมันอยู่สูงกว่าแนวไหล่ มันเลยเกิด torque หรือโมเมนต์แรงบิดทำให้ปากกระบอกปืนสะบัดขึ้นฟ้า muzzle rise แต่ KRISS Vector ใช้ระบบที่เรียกว่า KRISS Super V System หรือ Vector Delayed Blowback กลไกปีศาจ แทนที่ระบบลูกเลื่อนจะวิ่งถอยหลังตรงไปกระแทกไหล่แก เคอร์บราดออกแบบให้ลูกเลื่อนมันเชื่อมต่อกับตุ้มน้ำหนักหรือสไลเดอร์ที่ถูกบังคับให้วิ่งเฉียงลงล่างเข้าไปในช่องว่างหลังแมกกาซีน แรงที่ควรจะถีบมาข้างหลังเพื่อกระแทกไหล่ ในทางทฤษฎีจะถูกหักเหลงพื้นแทน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Zero Muzzle Rise ผลลัพธ์คือแกกำลังยิงกระสุนขนาดจุดสี่ห้า เอ ซี พี ที่แรงประทะหนักหน่วงเหมือนโดนค้อนทุบ ด้วยอัตราการยิง หนึ่งพันสองร้อย นัดต่อนาที เร็วกว่า เอ็ม โป สอง เท่า หนึ่ง วินาทีกระสุนออกไป ยี่สิบ นัด เสียงที่ได้ยินไม่ใช่ปังปังปัง แต่มันคือเสียงฉีกผ้าใบหนาๆ ครืดเดียว และที่น่าขนลุกที่สุดคือ เป้าหมายแทบไม่ขยับ ปืนนิ่งเหมือนถูกตอกตะปูไว้กลางอากาศ ปืนทั่วไปเวลายิงชุด สอง นัด นัดแรกเข้าเป้า นัด สอง จะดีดขึ้นสูงเสมอ แต่ด้วยความนิ่งของเวกเตอร์ กระสุนนัดที่ สอง จะวิ่งตามนัดแรกไปแทบจะในรูเดิมที่ระยะ ยี่สิบ เมตร แกลองจินตนาการดู กระสุนจุดสี่ห้าสองนัด กระแทกเข้าที่จุดเดียวกันภายในเสี้ยววินาที มันไม่ใช่การยิง มันคือการเจาะรูเข็มด้วยค้อนปอน พื้นที่สี่เหลี่ยมก้อนใหญ่ที่อยู่หลังแมกกาซีนนั่นแหละ คือหัวใจของมัน คือที่ที่ลูกเลื่อนวิ่งลงไปข้างล่าง และเพราะหน้าตาแบบนี้แหละ ถึงกลายเป็นดาราฮอลลีวูด Total Recall Resident Evil John Wick ทุกครั้งที่ผู้กำกับต้องการปืนที่ดูเหมือนมาจากปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด พวกเขาจะเลือก Vector แต่ความจริงที่น่าตลกคือ ในโลกแห่งความเป็นจริง มันถูกใช้น้อยมากในช่วงแรก ทำไมเหรอ เพราะมันซับซ้อน มันแพง และทหารเกลียดการเปลี่ยนแปลง แต่มีหน่วยงานหนึ่งที่ไม่แคร์เรื่องราคา นั่นคือหน่วยต่อต้านการก่อการร้าย ฉันจะพาแกย้อนกลับไปคืนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสิบหก ณ กรุงธากา ประเทศบังกลาเทศ ในเหตุการณ์โจมตีร้านเบเกอรี่แห่งหนึ่ง ชื่อเหตุการณ์ Holey Artisan Bakery Attack นี่ไม่ใช่การซ้อมรบ แต่นี่คือนรกบนดิน ผู้ก่อการร้ายพร้อมอาวุธสงครามบุกยึดร้านเบเกอรี่ จับตัวประกันชาวต่างชาติไว้เพียบ สถานการณ์ตึงเครียดนานข้ามคืน ตำรวจท้องที่พยายามบุกเข้าไปรอบแรก แต่โดนระเบิดและกระสุนสวนกลับมาจนต้องถอย มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิต พวกเขาต้องการทีมเฉพาะกิจ พวกเขาต้องการ SWAT รุ่งสางวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันสิบหก หน่วยรบเฉพาะกิจของตำรวจนครบาลธากา หรือ Dhaka Metropolitan Police SWAT เตรียมเข้าเคลียร์พื้นที่ และในมือของพวกเขาไม่ใช่ เอ็ม พี ไฟว์ ไม่ใช่ เอ็ม โฟร์ แต่คือ KRISS Vector ร้านอาหารมีโต๊ะเก้าอี้ ซอกหลืบ พื้นที่แคบมาก ปืนยาวคือเกะกะสุดๆ ผู้ก่อการร้ายปะปนกับตัวประกัน การยิงพลาดแค่นิ้วเดียวคือโศกนาฏกรรมหมู่ เวกเตอร์ของหน่วยนี้ใช้กระสุนจุดสี่ห้า เอ ซี พี หรือ เก้า มม ที่อำนาจหยุดสูง แต่ปกติปืนไซส์นี้แรงถีบก็เยอะอยู่แล้ว ยกเว้นเวกเตอร์ วินาทีที่หน่วย SWAT บุกเข้าไป เสียงระเบิด flashbang ดังสนั่น ในความชุลมุน ฝุ่นควันตลบอบอวน การที่ต้องยิงต่อสู้กับคนร้ายที่หลบอยู่หลังเสา โดยที่ไม่ให้กระสุนกระดอนไปโดนตัวประกัน Super V ทำงานของมันอย่างเงียบเชียบ เจ้าหน้าที่สามารถยิง double tap สองนัดซ้อน หรือ burst สามนัดใส่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำราวจับวาง ปืนไม่ดีด ไม่สะบัด ทำให้พวกเขาสามารถกวาดสายตาหาเป้าหมายต่อไปได้ทันที โดยไม่ต้องจัดศูนย์เล็งใหม่ ภารกิจจบลงโดยเจ้าหน้าที่สามารถสังหารผู้ก่อการร้ายและเข้าคุมพื้นที่ได้สำเร็จ ภาพข่าวที่ออกมาทั่วโลกคือเจ้าหน้าที่ในชุดดำถือปืนหน้าตาประหลาดเดินออกมาจากซากปรักนั่นแหละคือวันที่โลกได้เห็นว่า KRISS Vector ไม่ใช่แค่ของเล่นราคาแพง แต่มันคือ Life Saver ในมือมืออาชีพ แม้เหตุการณ์นี้จะมีการสูญเสียตัวประกันไปก่อนการบุก แต่ปฏิบัติการ Thunderbolt ของหน่วยคอมมานโดที่ใช้เวกเตอร์ ถือว่าจบสถานการณ์ได้เด็ดขาด ฟังมาถึงตรงนี้แกคงคิดว่า โห อวยซะเทพเกิน ดีขนาดนี้เขาก็ใช้กันทั้งโลกแล้วดิ แต่เดี๋ยวก่อน ในโลกความเป็นจริงไม่มีอะไร perfect จุดตายของ KRISS Vector คือ กลไก Super V มันซับซ้อนกว่าปืนระบบ blowback ทั่วไป ชิ้นส่วนเยอะ ดูแลรักษายากกว่า ถ้าไปลุยโคลนตมหนักๆ ก็อาจจะมีงอแงได้ มันคือราชาในระยะ ห้าสิบ เมตร แต่ถ้าไกลกว่านั้น กระสุนปืนพกก็คือกระสุนปืนพก สู้ปืนไรเฟิลไม่ได้ จริงปะ มันอ้วน และความแปลกประหลาดของมันนั่นคือท่าจับมันไม่เหมือนปืนอื่น ต้องฝึกใหม่หมด ปุ่มปลดแมกกาซีน ปุ่ม safety บางคนบอกว่ามันฝืนธรรมชาติมนุษย์ แกจำพวกแก๊งค้ายาเม็กซิโกคาเทลส์ได้ไหม ที่ฉันเคยเล่าในคลิป พี เอส จี วัน ปกติพวกนี้จะถือ เอ เค สี่สิบเจ็ด ทอง แต่ในทศวรรษที่ผ่านมา KRISS Vector กลายเป็น The New Ferrari ของวงการอาชญากรรม ซี เจ เอ็น จี แก๊งที่โหดที่สุดในเม็กซิโกตอนนี้ สมาชิกระดับสูงหรือหน่วยคุ้มกัน Sicarios มักจะถูกจับกุมพร้อมกับ KRISS Vector นอกจากความเท่ที่ดูเหมือนหลุดมาจากอนาคตแล้ว อัตราการยิง หนึ่งพันสองร้อย นัดต่อนาทีคือสิ่งที่พวกนี้ชอบ เพราะในการซุ่มโจมตีระยะประชิด อำนาจการทำลายล้างขนาดนี้สามารถฉีกรถกันกระสุนให้เป็นรูพรุนได้ในวิเดียว มีการยึด KRISS Vector ที่ถูกนำไปชุบทองคำและแกะสลักลาย ซึ่งสะท้อนความบิดเบือนทางจิตวิทยา อาวุธสังหารที่ถูกบูชาดั่งงานศิลปะ กองทัพไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือหนึ่งในลูกค้าหลักของ KRISS Vector การปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ชุมชนแออัด พื้นที่ที่ความผิดพลาดแม้แต่นิ้วเดียวหมายถึงชีวิตของตัวประกัน ถ้าแกใช้ปืน เอ็ม พี ไฟว์ เก่าๆ หรือปืนไรเฟิลจู่โจม การยิงรัวในห้องแคบๆ คือความเสี่ยง กระสุนอาจทะลุผนังไปโดนห้องข้างๆ หรือปืนอาจดีดจนพลาดเป้า แต่กับเวกเตอร์ มันเหมือนนิ้วนนทก มีเรื่องเล่าจากเจ้าหน้าที่ภาคสนามในต่างประเทศ ในจังหวะที่ต้องยิงกดดันในโถงทางเดินแคบๆ อัตราการยิง หนึ่งพันสองร้อย นัดต่อนาทีของมัน สร้างกำแพงเสียงและกำแพงตะกั่วที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่กล้าแม้แต่จะโงกหัวออกมา เสียงของมันไม่เหมือนปืนอื่น มันเหมือนผ้าใบที่ถูกฉีกอย่างรุนแรง KRISS Vector อาจไม่ใช่ปืนที่ดีที่สุดในโลกสำหรับทหารราบที่ต้องลุยโคลนทราย กลไกมันซับซ้อนเกินไปสำหรับการรบในป่าดงดิบ แต่นั่นไม่ใช่จุดประสงค์ของมัน มันถูกสร้างมาเพื่อคอนกรีต เพื่อห้องแคบๆ เพื่อระยะห่างระหว่างความเป็นและความตายที่วัดกันเป็นมิลลิเมตร เรโนเคอร์บราดไม่ได้แค่สร้างปืน เขาพิสูจน์ให้โลกได้เห็นว่า แม้แต่กฎฟิสิกส์ที่แข็งแกร่งที่สุด ก็ยังพ่ายแพ้ให้กับจินตนาการของมนุษย์ แม้ว่าจินตนาการนั้นจะถูกใช้เพื่อการสังหารก็ตาม